แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map
ร้อยบันได เออ
ร้อยบันได
บันไดร้อยอะไรนั่นแหละ
น่าจะร้อย
จำไม่ได้บันไดร้อยอะไรสักอย่าง ก็คือหมามีเห็นใน YouTube
บันไดมันจะลื่นนะ
ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเล่นที่อะไรไม่รู้หมามีจำชื่อไม่ได้
รู้ไหม บันไดมันจะลื่นให้เราเดินช้าๆถ้าเกิดเราเดิ
ชาดิ
นไม่ช้า ถ้าเกิดเราเดินเร็วอ่ะมันจะลื่นลงมาถ้าเกิดเดินช้า
มันน่าจะชื่อ map อะมันร้อยบันไดบันได100อะไรสักอย่างน่ะแสดงว่ามันมีขั้นบันไดอะทั้งหมด100ขั้น ก็ขึ้นไปให้ ถึงบันไดขั้นที่100ให้ได้
ไม่ตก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 โอเค
เออมันมีที่กั้นอยู่แบทต้องเดินขึ้นไปตรงที่กั้นพอแบทลงมาแบทก็จะโดนที่กั้น แล้วก็จะเดินไปตรงนี้ นี่ไงตรงนี้บอกว่าเราอยู่ประมาณตรงไหนแล้ว
นี่
แล้วตรงที่กั้นแล้วตรงที่กั้นเดินเดินนั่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 น
ดีอ่ะ
ยายายา หล่นไม้ไอ้ลงที่กั้น
อุ้ยเฮ้ยเพื่อนอ่ะ
แบท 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 ข้างหน้าแบทต้องไม่มีคนถ้าข้างหน้าแบทมีคนพอเขาลื่นลงมาเขาก็จะพาเราลื่นลงมาด้วยลูก นั่นน่ะแบทเนี่ยแบทเดิน ตามหลังเพื่อนนะเพื่อนนะก็จะหล่นมาทับแบท
ให้เอาน้ำเพื่อนปลอดภัย
แบบนี้
อุ้ยหนูไปที่กระดานต่อไปได้แล้วไปที่กระดานต่อไปแล้ว อุ้ยตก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 โอเคดี ปีนช้าๆเขาบอกปีนช้าๆ เขาบอกว่าชอบเกมและเข้ากลุ่มเพื่อรับรองเท้ากันลื่น นั่นไงหนูเห็นเส้นชัยตรงนู้นอ่ะ
ได้แล้ว
กาลีโวกาซะกาลีโฟกาลีโวกาซะวูดูกาลีโวกา อุ้ยโอ๊ยโอ๊ยไม่มันตกที่กันมันตกไปข้างล่างสุดเลยอ่ะ
โอ้เริ่มต้นใหม่แล้วมาใจเย็นๆแต่ปิ๊บไปชัด
ไม่ใช่ยังไม่ได้รีบเดิน ที่กระโดดไม่ได้ไหม
เย็นเล่นเป็นเล่นใจเย็น
เดินแบบนั้น หรือว่าเดินขอบๆอ่ะปลอดภัย โอ้ดีนะเพื่อนช่วย ทีทีทีโมทีโม ทีก็จะ เพื่อนหนูมาดันหนู จริงๆหนูไม่ได้ลื่นนะเพื่อนหนูเจ้ามาดันหนู
แต่ลืมว่าเดินไปให้ถึงที่กั้นเออนั่นแหละเฮ้ ที่กั้นแม่เพื่อนมาดัน เพื่อนที่
ค่ะ ไม่ โอ้ไม่
มาชนมาชนมาชน
อาตาปิ ถ้าเกิดเครื่องที่เราต้องหยุดคุณเขาบอก
ค่อยๆเดิน อย่าให้เพื่อนมาชนด้วย ถ้าเพื่อนมาชนอ่ะมีสิทธิ์ลื่นเฮ้ยหลบหลบเพื่อนหลบเพื่อนพอแบทเห็นเพื่อนจะมาชน
ถ้าเกิดเขียนถ้าเกิดเห็นคำนี้ต้องหยุด
นั่นอันนี้หล่นเพราะว่าเพื่อนมาชนถ้าแบทเห็นเพื่อนกำลังจะมาชนแบทต้องเลื่อนหลบ
ถ้าเกิดเห็นถ้ามีคำอะไรต้องหยุด
ไปลงที่กั้นกันเลยรีบไป
ถ้าเกิดมีคำนี้แสดงว่าเราต้องหยุด
แบทต้องรีบ โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย ภารกิจของเราคือต้องขึ้นไปถึงขั้นที่100ภายใน10 นาที ถ้าคิดว่าแบททำได้กด1ถ้าคิดว่าแบททำไม่ได้กด2ดูซิว่าภารกิจจะสำเร็จไหม
ตาย
ให้เวลาใน อันนี้ที่กั้นยาวหน่อย อันบนที่กั้นเริ่มหยุด
ไม่ต้องหยุดก็ได้มันหนูเคยเห็นคำตรงนี้แล้วหนูก็ตกลงมาเคยแล้วหนูหยุด เวลาหนูเดินรีบๆอ่ะมันจะ
จิ้ม
เวลาหนูเดินรีบๆอ่ะมันจะเป็นท่าเต้นมันจะมีเต้นตอนท่าเต้นอ่ะ อุ้ยตกนี่ไงหนูยังไม่ทันได้เดินเลย ต้องเดินช้าๆ
ช้า ใจเย็นๆเขาบอกรองเท้ากันเลื่อนฟรีรับ
ไม่เขาบอกต้องชอบเกมแล้วเข้ากลุ่มเพื่อรับรองเท้ากันเลย หนูเข้าไปก็กดไลค์ ก็ชอบเกม ก็คิดว่าต้องกดไลค์ด้วย ไอ้หนู
กั้นหน่อย
เฮ้ยเพื่อนนะ ยังไม่เห็นพี่กันเลยอะเพื่อนไปตรงเนี้ย
ที่สุดจุดที่สี่
ไม่ใช่ เพื่อนนะ
จริงๆ
เพื่อนชอบแกล้งเหรอ
เพื่อนยังไม่ได้แกล้งเพื่อนเลยเขาลื่นเหมือนกัน
ไม่เขาไม่เดินช้าๆแบบหนู คนเนี้ย
ไม่แบทไปเดินหลังเขาเขาหล่นมาอย่างไงก็ต้องทำแบทอยู่แล้ว
โอ้ยอย่าดีมันมีบางคนตกลงมาเจ็บ
แบทแมน คือไม่โกง
หนูอยากให้เขาปรับแบบเวลามีคนตกมาชนหนูจะทะลุลงไปเลย
ไม่ได้เลยไม่งั้นมันก็ไม่สนุกสุดแล้วมันก็ต้องแบบเรื่องมันไหลของการตลกดิ
มันไม่สนุกอะเพราะมันเล่นยากนี่อยากตกลงมา ก็เริ่มใหม่
ไม่ไปไหน
นี่ โอ้ย โอ้ยขึ้นแล้วว่าเดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว
โอเค
ไปขึ้นแจ็คสันเฮ้ยใครตกใครมีคนตก เดี๋ยวมาชนเดี๋ยวมีคนชนกับตก
หลบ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 เลย
เขาออกเน็ตก่อนกัน คุณนะ
ไป
ไปที่กันอันใหม่แล้วไออันนี้หนูเคยไป อย่าไปไหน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  โอ้ย
ไปตั้งอย่างนี้
โอ๊ย โอเค เฮ้ยเพื่อนเราว่าตัวดีแล้วตัวดีแล้วอุ้ยตกตกไม่ โอ้ย เดี๋ยวเริ่มใหม่ เพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่า โอ้มีเวลาเหลืออีก4 นาที ลื่นลื่นลื่น อันนี้ฟันนี่ฟัน ตกตกตกมันตกเมื่อกี้เกิดเป็นสต็อปคลิป ไม่นะไม่นะไม่นะ เฮ้ยเพื่อนแล้วว่าดูดูอะไรดูอะไร โอเคใครตก เวลาอีก3 นาทีเอง เฮ้ยเพื่อนใหญ่อะใครแบบนี้เพื่อน เพื่อนน้อง มันไม่ได้อยู่ที่เราลื่นมันอยู่ที่เพื่อนมันไม่ได้อยู่ที่ลื่นมันไม่ได้อยู่ที่ลื่นมันอยู่ที่เพื่อน เฮ้ยเพื่อนว่าอะไรโดนอีก เฮ้ยมันยังไม่ต้อง ที่อยากเป็นที่จ้ามากเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่าเฮ้ยมันไม่กันโอเค เนี่ยมันเล่าใหม่เลยไม่ ค่อยๆเดิน มันไม่มันถึงนะมันหล่นมาได้ไงมันเหยียบเลยมันไม่กัน 8 นาทีแล้วเนี่ยค่ะอีก2 นาที 9 นาทีแล้วค่ะอีก1 นาทีเนี่ยโอ้โห เกมที่โกงอ่ะ เหลือ มีความสุขแน่เนี่ย โอ้ยอย่าดิ ไม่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 มันไม่ใช่อย่างนี้เพื่อนอย่าทำ เพื่อนก็อย่าหล่นดีเพื่อนห้ามหล่นดิค่ะ เนี่ยเพื่อนมันก็เริ่มไปหมด นั่นแหละ เราไม่ได้แบบอะไรเนี่ยผมเนี่ย มาเนี่ยค่ะ
พี่ออโต้มาเล่นด้วยเนี่ย มามีเล่นเองอย่าใครใครอย่าชนมามีนะ ห้ามชนมามีนะ วาย บอกว่าอย่าชนอย่าชน พี่ออโต้พี่ออโต้
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกดกระดิ่งแชร์กดคอมเมนต์บ๊ายบาย